สวัสดีค่ะนักเรียน ครูป้อมอิสริยาสิทธิโสพล ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนคือ การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากประโยคสัญลักษณ์ คุณครูนำตัวอย่างมาให้นักเรียนดูทั้งหมด 4 ข้อ นักเรียนไปดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากประโยคสัญลักษณ์ 24 คูณกับ 59 เท่ากับเท่าไหร่ คุณครูจะสร้างโจทย์ปัญหาให้นักเรียนดูนะคะ โจทย์ปัญหามีอยู่ว่า ชาวสวน ปลูกมะพร้าว 24 แถว แถวละ 59 ต้น ชาวสวน ปลูกมะพร้าว ทั้งหมด กี่ต้น มาดูการถามนะคะ โจทย์ถามอย่างไร โจทย์ถามชาวสวน ปลูกมะพร้าว ทั้งหมด กี่ต้น โจทย์บอกอะไรคะนักเรียน โจทย์บอกว่า ชาวสวน ปลูกมะพร้าว 24 แถว แถวละ 59 ต้น นี่คือตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากประโยคสัญลักษณ์ข้อที่ 1 ต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 5 คูณกับ 1,059 เท่ากับเท่าไหร่ คุณครูจะสร้างโจทย์ปัญหาให้นักเรียนดูนะคะ คุณครูสร้างว่า คุณแม่ ซื้อผ้าห่ม 5 ผืน ผืนละ 1,059 บาท คุณแม่ ต้องจ่ายเงิน เท่าไร นี่คือโจทย์ปัญหา ต่อไปโจทย์ถามอะไรคะนักเรียน โจทย์ถามว่า คุณแม่ ต้องจ่ายเงิน เท่าไร และโจทย์บอกอะไรคะ โจทย์บอกว่า คุณแม่ ซื้อผ้าห่ม 5 ผืน ผืนละ 1,059 บาท นี่คือตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากประโยคสัญลักษณ์ข้อที่ 2 ต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 โจทย์มีอยู่ว่า 245 คูณกับ 9 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 3 นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาคุณครูจะสร้างให้นักเรียนดูนะคะ คุณครูจะสร้างว่า ข้าวสาร ราคา ถังละ 245 บาท แม่ซื้อ ข้าวสาร 9 ถัง คิดเป็นเงิน เท่าใด โจทย์ถามอะไรคะนักเรียน โจทย์ถามว่า แม่ซื้อ ข้าวสาร 9 ถัง คิด เป็นเงิน เท่าใด โจทย์บอกอะไรคะ โจทย์บอกว่าข้าวสาร ราคา ถังละ 245 บาท นี่คือตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากประโยคสัญลักษณ์ข้อที่ 3 นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 4 นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากประโยคสัญลักษณ์ข้อที่ 4 95 คูณกับ 67 เท่ากับเท่าไรนะคะ คุณครูสร้างโจทย์ปัญหาดังนี้ ขนมนะคะ ขนม กล่องหนึ่ง มี 95 ชิ้น ขนม 67 กล่อง มีทั้งหมด กี่ชิ้น ทีนี้นักเรียนมาดูโจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าขนม 67 กล่อง มีทั้งหมด กี่ชิ้น แล้วโจทย์บอกอะไรคะนักเรียน โจทย์บอกว่าขนม กล่องหนึ่ง มี 95 ชิ้น นี่คือตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากประโยคสัญลักษณ์ ข้อที่ 4 คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ 4 ข้อ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมการฝึกสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากประโยคสัญลักษณ์ ข้อที่ 1 899 คูณกับ 5 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหานะคะ แล้วนักเรียนก็โจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไร นักเรียนตอบให้คุณครูทราบนะคะ ข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ข้อที่ 2 35 คูณกับ 46 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็สร้างโจทย์ปัญหานะคะ แล้วก็โจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไร ตอบให้คุณครูทราบด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 กิจกรรมการฝึกสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ข้อที่ 3 1,546 คูณกับ 3 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็สร้างโจทย์ปัญหาเหมือนกัน แล้วก็โจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไร บอกให้คุณครูครบทั้ง 3 หัวข้อนะคะค่ะนักเรียน การเรียนในวันนี้ของเราก็จบลงด้วยโจทย์ปัญหานะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมา 4 ข้อ แล้วก็ให้นักเรียนทำอีก 3 ข้อ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ